The Stranger แฟรนไชส์รีเมคชื่อดังที่อิงจากความจริงในอเมริกา ตามข้อมูลของ FBI คาดว่ามีอาชญากรรมรุนแรงประมาณ 1.4 ล้านคดี 1 คดีเกิดขึ้นทุกๆ 26.3 วินาที และเหตุการณ์นี้คือหนึ่งในนั้น The Stranger Chapter 1 เล่าเรื่องคู่รักดวงตก มายากับไลอัน โชคชะตานำพาพวกเขาเข้าไปในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง และที่นี่มีแต่บรรยากาศน่าอึดอัด ทุกอย่างไม่เป็นใจเมื่อรถของไลอันสตาร์ทไม่ติด พวกเขาจึงต้องอยู่ที่ชุมชนแห่งนี้อย่างไม่เต็มใจ ทว่าค่ำคืนนี้ไม่ได้เหมือนวันทั่วไป พวกเขารู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่
Is Tamara here?
สแกโค มือขวานสวมถุงกระสอบ Pin-Up Girl หญิงวิปลาส Dollface เด็กสาวสั่นประสาท มือขวานพยายามพังประตูเพื่อล่าทั้งสองคน มายากับไรอันน่ะหนีเข้าไปหลบในห้องนอน แต่นั่นก็ไม่ช่วยอะไร สแกโคยืนมองทั้งสองคนแล้วก็เดินจากไป เหมือนมันอยากเล่นสนุก โอกาสโต้กลับของทั้งคู่มาถึง เมื่อไลอันได้เจอลูกซองเก่าๆอยู่ในบ้าน ทว่าคนที่ไลอันยิงไม่ใช่พวกหน้ากาก แต่เป็นเจ้าของบ้านตัวจริง ไลอันฉวยโอกาสเดียวที่เขาเหลืออยู่ แต่สแกโคไม่ยอมง่ายๆ ไรอันถูกรถกระแทกจนขาติด เขาจึงบอกให้มายาหนีไป ส่วนเขาจะหยุดมัน มายาหนีตาย เธอพยายามซ่อนตัวและโทรหาตำรวจ ความช่วยเหลือเดียวที่ยังเหลือ ไลอันออกตามหาแฟนสาวพร้อมกับปืนลูกซองในมือ เขาเอาปืนขู่ Pin-Up Girl เพื่อถามว่ามายาอยู่ที่ไหน หญิงจิตวิปลาสภายใต้หน้ากาก Pin-Up Girl ร้องเต้นส่งเสียงเยาะเย้ย คู่รักได้สติ ซึ่งคงไม่มีใครอยากฟื้นขึ้นมาในสถานการณ์แบบนี้ ไลอันที่รู้ตัวว่าคงเป็นเวลาสุดท้ายในชีวิต เขาจึงทำในสิ่งที่ควรทำมา 5 ปี คือขอแต่งงาน มายาเอ่ยปากถามกับมันว่าพวกมันต้องการอะไร คำตอบที่มันให้ เพราะเธออยู่ตรงนี้ The Stranger Chapter 2 จะเล่าเรื่องราวต่อจาก Chapter 1 เลยครับ มายารอดจากความตายและฟื้นที่โรงพยาบาล ทว่าฝันร้ายยังตามติด ภาคนี้ยกระดับความโหดจากล่าในพื้นที่ปิด คราวนี้สามหน้ากากออกล่าอีกครั้ง ในพื้นที่เปิด ล่าเดือด เย้ยกฎหมาย อย่างโรงพยาบาล เราไม่มีทางรู้เลยว่า คนที่เห็น คนที่เคยช่วยเหลือ ใครคือนักฆ่าหน้ากาก มาเดลีนเพชรับบทเป็นมายา หญิงสาวดวงตกที่กลายเป็นเป้าหมายของนักฆ่าหน้ากาก มายาโดดเดี่ยวในชุมชนเล็กๆ ที่เธอไม่รู้จักทว่าครั้งนี้เธอแข็งแกร่งขึ้น ไม่แน่ว่าอาจจะเปลี่ยนบทบาทจากผู้ถูกล่า เป็นผู้ล่าก็ได้ครับ ที่น่าสังเกตคือสัญลักษณ์รูปยิ้ม สัญลักษณ์นี้มีบนตัวผู้ชายในตัวอย่างที่มาช่วยเธอครับ จากตัวอย่างเหมือนเขาพยายามทำให้บุคคลเหล่านี้ ดูเป็นตัวช่วยเหลือ คำถามคือ เขามาช่วยจริงๆไหม หรือเป็นแค่นกต่อ หลอกให้เธอมายังบ้านหลังเดิม สมมุติว่าถ้ามาตามหาความจริงหรือว่ามาช่วยนะครับ คนกลุ่มนี้จะมาช่วยจับแก๊งสวมหน้ากากด้วยวิธีไหน อันนี้แอดไมล์ว่าน่าสนใจครับ หรือถ้าเป็นนกต่อนะ เป็นฝ่ายสนับสนุนแก๊งสวมหน้ากากล่ะ เรื่องราวมันจะพลิกไปเลยนะ อาจจะกลายเป็นพิธีกรรมบวงสรวงอะไรบางอย่าง ตามความเชื่อของคนท้องถิ่นก็เป็นได้ แล้วการที่พวกสวมหน้ากากล่าในพื้นที่เปิด แปลว่าต้องมีใครสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ไม่งั้นน่าจะโดนตำรวจหรือว่ากฎหมายเล่นไปแล้วครับ แล้วคุณคิดว่ายังไงครับ คุณคิดว่าไอ้กลุ่มเนี้ยมาช่วย หรือว่ามาหลอกซ้ำกันแน่ มาทิ้งคอมเมนต์กันหน่อยครับ และในภาคที่ 1 ก็มีสัญลักษณ์รูปยิ้มที่ประตูเหมือนกัน ไปจนถึงนักฆ่าในโปสเตอร์ก็มีสัญลักษณ์นี้ครับ ไม่แน่ว่าสาวเสิร์ฟคนเดียวที่ยิ้มให้คู่รักคู่นี้ แล้วก็เคยช่วยเหลือนะครับ ใน Chapter 1 อาจจะเป็นหนึ่งในนักฆ่าหน้ากากก็ได้ เพราะเธอผู้นี้เสนอให้มายากับแฟนหนุ่มไปพักที่บ้านหลังหนึ่ง ใน Chapter 2 ไม่แน่ว่าอาจจะเปิดเผยเรื่องราวว่าทำไมนักฆ่าถึงเลือกมายา มายาต้องออกค้นหาความจริงเบื้องหลังว่าเป็นแค่การสุ่ม หรือแค่พวกมันต้องการเธอ ภาคนี้ได้โปรดิวเซอร์มือทองอย่างลอยลี จาก It Barbarian Weapons และ The Long Walk ใครที่ติดใจความโหดจาก Chapter 1 Chapter 2 ยังได้ผู้กำกับคนเดิมอย่างเรนนี่ ฮาริน ทว่าภาคนี้เขาได้ปลดปล่อยความโหดมากกว่าเดิม ความโหดครั้งนี้คุณต้องไปสัมผัสเองในโรงภาพยนตร์ในวันที่ 25 กันยายนนี้